ห้องนี้เอาไว้เล่นพระหิน สวัสดีครับวันนี้ขอนำเสนอรูปหล่อโบสถ์สะเทือนหรือรุ่นแผ่นดินไหวของหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนะครับ รูปหล่อรุ่นนี้จะสร้างในปีพุทธศักราช 2523 ออกที่วัดพุทธวรรณจังหวัดพิจิตรนะครับ พระรูปหล่อรุ่นนี้เกิดปาฏิหาริย์ตั้งแต่ปลุกเสกจนชาวบ้านให้ชื่อว่ารุ่นแผ่นดินไหวเลยนะครับ เพราะหลวงปู่หน่ายเสกจนโบสถ์สะเทือนและระฆังที่วัดแกว่งนะครับ เหมือนแผ่นดินไหวจนเป็นที่เลื่องลือกัน ทั้งลูกศิษย์ฝั่งพิจิตรและฝั่งอยุธยานะครับ รูปหล่อรุ่นนี้จะสร้างด้วยกัน2เนื้อนะครับ1คือเนื้อโลหะผสมนะครับ แบบในรูป สร้าง 1,000 องค์เป็นชนวนเก่าพระเก่า ที่รวบรวมมาสร้างเอาไปหลอมเองที่โรงงานนะครับ หลวงพ่อพิมพ์ได้ไปดูการหลอมเองใส่เองครบทุกอย่าง จึงน่าห้อยมากครับ 2 เนื้อสตางค์เก่า เนื้อสตางค์จะสร้างขึ้นด้วยเหรียญ25 สตางค์หรือเหรียญ50 สตางค์นะครับ สร้างจำนวน 500 องค์ ประวัติของรุ่นนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครมีแบบนี้ยินดีรับเช่านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ